สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน มาท่านผู้ชมวันนี้สาวถ้ำทุน 12K เผลอกดไป bet หนึ่งท่านผู้ชมเหลือ 11K 900 กว่าบาทท่านผู้ชม มา วันนี้มาอยู่กับสาวถ้ำท่านผู้ชมหลังจากมันอัปเดตใหม่นะท่านผู้ชมรู้สึกว่าการกินการจ่ายของมันแบบจะคมกว่าเดิมไหม หรือแอดคิดไปคนเดียวแต่รู้สึกว่ามันอัปเดตมันจะเปลี่ยนไปนิดๆหน่อยๆนะท่านผู้ชม ก็สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้ใหม่ของแอดวันอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดวันกันด้วยนะครับผมฝากกดติดตามกันด้วยนะ อยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์กันมาด้านล่างกันได้เลยนะครับพี่เดี๋ยวจัดให้ทุกเกมแบบหวานเสียวโอ้โหหน้าฟ้าเต็มในช่องหลังแบบไม่มีช่องสามมารับประกันไง ถ้ามันมีช่องสามมาประกันมันก็อาจจะ ถมโถมอยู่ โอเค3ตัวเข้าฟรีหรือเปล่าล่ะ ดอกฟรีเติม โอ้โหดอกฟรีไม่มีเติมเกมให้ไปได้สวยอะดูดิมันจะอัปเดตใหม่รายการจ่ายของมันมึนๆแบบ จะเป็นแบบ <coughs> จะพูดยังไงดีแอด พูดไม่ถูกอะนะผู้ชมแต่มันหน่วงอยู่นะเพราะมันเพิ่งอัปเดตใหม่นะผู้ชม วันนี้น่าจะ แอดน่าจะเล่นอะไรนะ สาวถ้ำเป็นเกมสุดท้ายในค่ายของ PG นะผู้ชมวันนี้สาวถ้ำยัง อัปเดตใหม่อยู่นะ เลยแบบไม่กล้าเข้ามาใน PG นะผู้ชม มันยังแบบปึ้งบึ้งบังบังอยู่อะเลยไม่อยาก เข้าใกล้นะดูดิมันช้าวันนี้ง่ายๆมันช้ามากเลยอะ ถึงมันจะอัปเดตใหม่เหมือนมันยังไม่เสถียรอะเอาง่ายๆเลยมันยังไม่เสถียรพออะ ยังไม่เสถียรพอที่จะเล่นคุณผู้ชมแต่หลังจากอัปเดตนี้เราต้องรีบมาย้ำกับมันนะคุณผู้ชมเพราะกำไรส่วนมากมันจะอยู่ที่หลังที่มันอัปเดตนี่แหละมันจะแจกดีแบบโคตรๆเลยนะคุณผู้ชม หลังจากนั้นก็ไม่รู้อะ โอ้โหเราก็ต้องรอนะคุณผู้ชมถ้ามันเป็นแบบนี้เนาะ โอ้โหโคตรนานเลยบอกไว้เลยว่าอย่างนานอะ อย่างเอาด้วย แต่ได้หน้าฟ้าเต็มเต็ม มา 2,000 ก็จัดไปเลยแล้วกัน ขอสวยๆนะ ไม่มีเข้าสักดอก โอ้โห ไม่กล้าเล่นจริงเลยนะผู้ชมแบบนี้ เนี่ยมันอัปเดตใหม่มันปกติเลยดู มันเหมือนจะจ่ายง่ายแต่ตอนนี้มันยังไม่จ่ายไงท่านผู้ชมเราเลยแบบต้องหาจังหวะดีๆอ่ะ หน้าชมพูช่องแรกถ้ามานี่อย่างอุ้ย พูดปุ๊บได้ว่ะขอแจ็คช่องแรกได้ปะล่ะ โอ้โหมันหมุนนานไปอ่ะเพื่อน มันหน่วงอ่ะ หนุ่มแบบนี้ไม่กล้าเล่นเลย มาแล้วผู้ชม อุ้ยวายคู่ ได้ใหม่1,400รูปแบบ10หน้าเขียวไปอีก แล้วก็หน้าฟ้าไม่ลง เนี่ยไม่แหละคือผลของการอัปเดตใหม่แล้วผู้ชมเป็นไงล่ะ สวยๆดี แต่คูณมันหนาแล้วนะ พอหนาๆเนี่ย พอมันอัปเดตใหม่รู้สึก ไม่ work อ่ะ มันต้องรอให้มันเสถียรเรา ต้องกลับมาย้ำในตอนที่มันเสถียรพอนะผู้ชม โอเค เราเล่นแค่ฟรีเดียวพอนะผู้ชม ไม่ไหวอ่ะ เปลี่ยนเกมก่อนแล้วกันนะ